เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire เหมือนเดิมเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาดูกิจกรรมใหม่เองครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่อัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เลยนี่ เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นโทเค็นไฟนั่นเองนะครับผมนี่โทเค็นไฟสามารถนำมาแลกมาเป็น skin ice wall นั่นเองนะครับนะหรือว่าเป็น ice wall ลาวาตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนแล้วก็จะเป็น skin กระทะด้วยแล้วก็จะเป็น เขาเรียกอะไรกล่องศพนั่นเองนะครับ volcanic นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะเป็น airborne นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาหาโทเค็นตัวนี้แล้วก็เอามาแลกเป็น ice wall นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมก็ก่อนอื่นที่จะไปดูกิจกรรมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ขอกำลังใจ500ไลค์เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับก็ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปหาโทเค็นนะครับนะก็คือมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เหมือนกันเลยนะครับนะเข้ามาก่อนตัวนั้นอีกนี่ก็คือเป็นกิจกรรมเพชรน้อยต่อยหนักนั่นเองนะครับผมก็คือเข้ามาพร้อมกันนั่นแหละเข้ามาพร้อมกันเลยก็คือเป็นกิจกรรมแบบ ใครที่มี diamond น้อยเนี่ยก็คือจะมีได้รับสิทธิ์เติมในราคาสุดคุ้มนั่นเองนะครับนะเห็นไหมทุกคนใครที่มีเพชรในเกมเนี่ยจำนวน0ถึง99ก็จะจ่ายเพียง66 บาทถึงจะได้เป็น520 เพชรนั่นเองนะครับผมนะ ใครที่มีเพชรในเกม100จนถึง219 diamond เนี่ยก็จะต้องจ่ายประมาณ99 บาทนั่นเองครับนะใครที่มีเพชรในเกมตั้งแต่250จนถึง499เนี่ยก็คือจะต้องจ่าย125 บาทเองส่วนใครที่มีเยอะกว่า499เนี่ยก็คือต้องจ่าย165 บาทนั่นเองนะครับนะบอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือเหมาะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยได้เติมนั่นเองนะครับนะแบบบางคนที่เป็นสายฟรีแล้วก็เห็นกิจกรรมตัวนี้ก็คือนานๆมาทีนะน่าจะแบบปีละครั้งเลยแหละกิจกรรมตัวนี้ก็คือเพชรน้อยต่อยหนักรับซัมเมอร์เองนะครับผมนะกิจกรรมตัวนี้ก็คือปีละครั้งแหละก็นานแล้วแหละว่าจะได้เห็นกิจกรรมตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายฟรีแล้วก็อยากได้เพชร520 เพชรก็คือเราไม่มีเพชรก็คือใครที่มีเพชรตั้งแต่0ถึง99เนี่ยเราก็คือจ่ายแค่66 บาทเราได้ถึง520 เพชรกันเลยนะครับผมนะ ปกติ520 เพชรมันกี่บาทนะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึงนะ กี่บาทวะทุกคน เติมเพชรใช่ไหมทุกคน520 เพชรก็คือประมาณ180 บาทเลยนะครับผมนะ โคตรเยอะนะทุกคน เฮ้ยแล้วก็ใครที่แบบเพชรน้อยก็คือจ่ายแค่66 บาทเองเท่านั้นนะ ตอนนี้ก็คือผมเพชรมีอยู่ 20,000 ใช่ไหมทุกคนก็คือต้องจ่าย150 บาทแต่ก็ถูกกว่าตรงนี้ผมก็คือตรงนี้179ก็ถือว่าถูกกว่านะครับนะแต่กิจกรรมตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าใครที่มีเพชรน้อยเองใครที่เป็นสายเติมแล้วก็ diamond เหลือน้อยก็ถือว่าแบบโชคดีไปนะครับนะกิจกรรมตัวนี้ก็คือ เหมาะสำหรับใครที่แบบ diamond น้อยจริงๆนะครับนะตั้งแต่0ถึง99 diamond เดี๋ยวใครได้เข้าร่วมกิจกรรมตัวนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนี่วิธีการเติมก็ง่ายๆเหมือนเดิมมันแหละก็เติมเหมือนปกตินะครับมันก็คือ สามารถเลือกเติมได้ตามปกติเลยนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะกิจกรรมตัวนี้ก็คือเติมเพชรนั่นเองแล้วก็ดูกิจกรรมในการเติมเพชรกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมตามปกคลิปเลยดีกว่านะครับนะก็คือกิจกรรมการแลกโทเค็นไฟนั่นเองนะครับนะก็คือเป็นกิจกรรมใหม่เลยก็คือเป็นการนำโทเค็นไฟเนี่ยมาแลกเป็น skin ice wall อาจจะเป็น skin กระทะจะเป็นแบบเป็นเหมือนเซตลาวาเซตไฟนั่นเองนะครับนะเป็นกิจกรรม Fire Bomb นั่นเองครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาหากันเลยดีกว่าว่าโทเค็นตัวนี้เนี่ยหาได้ยังไงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมนะก็บอกไว้เลยว่ากิจกรรมตัวนี้เป็นของสายเติมนั่นเองเป็นของสายเปย์นั่นเองก็บอกเลยว่าแบบใครที่ได้เติมเพชรจากกิจกรรมตัวนี้และก็ได้คุ้มแบบ66 บาทเนี่ยก็สามารถนำ diamond จากกิจกรรมตัวนี้ไปเล่นได้เลยนะครับนะเผื่ออาจจะได้ skin ice wall มาด้วยเดี๋ยวเผื่อใครอยากลองดูแล้วก็อยากรู้ว่าต้องเสียเท่าไหร่ถึงจะได้เป็น skin ice wall ที่เราต้องการนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ดูดีกว่าว่าจะต้องเสียเท่าไหร่ถึงจะได้เป็น ice wall ถึงจะได้เป็นกระทะหรือว่าจะเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับผมนะก็แต่ละอันก็คือสำหรับ ice wall ใช้ถึง 80 อันเลยนะเอ้ยกระทะใช้ถึง 80 อันเหมือนกัน แล้วก็กล่องศพก็ใช้อีก 40 อันก็ถือว่าใช้เยอะใช้ได้เลยนะครับนะช่วงนี้แบบ ice wall บ้างกระทะเอยอะไรออกมาบ่อยๆ มากเลยทุกคน รู้สึกว่ากิจกรรมเก่ายังไม่หายเลยนะ นี่นี่นี่ ice wall เก่ายังไม่หายกระทะสีฟ้าเก่ายังไม่หายเลยทุกคนกระทะทองก็ยังไม่หายไปไหนเลยยังมาอีกแล้วนะ <laughs> มาให้เสียตังค์อยู่เรื่อยเลยนะครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะ วิธีการสุ่มนะครับนะสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยสุ่มนะ ให้เข้ามาที่หน้าร้านค้าเลยนะครับผมนะแล้วก็เข้ามาที่กิจกรรมตัวนี้เลยนี่เห็นไหมทุกคนก็คือเป็นกล่องดิ่งซื้อทันทีไปเลยนะครับนี่ Fire Bomb นั่นเองนะครับผมนะก็คือตอนนั้นก็คือผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละก็คือผมคิดแล้วว่ามันจะมาเป็นกิจกรรมตัวนี้ก็มาจริงๆด้วยนะครับแล้วก็มาสดๆร้อนๆเลยนะครับตอนนี้ก็คือผมจะขอซื้อไปเลยดีกว่านะครับสำหรับ max 190 diamond นะครับผมกดซื้อไปเลยดีกว่าปุ๊บ10 กล่องจัดไปทุกคนปุ๊บเปิดป้ายจะได้มาเป็นโทเค็นแล้วก็ใครที่แบบเปิดแล้วก็ดวงดีได้ ice wall มาเลยก็ถือว่าดีนะเผื่อแบบใครแบบเปิดปุ๊บได้กระทะมาเลยได้ ice wall มาเลยก็แบบโชคดีไปนะครับนะไม่ต้องแบบเก็บโทเค็นถึง 80 อันเลยนะก็คือถือว่าโคตรเยอะนะ สำหรับ5กล่องแรกผมได้มาเท่าไหร่นะ10 12 14 แล้วก็ 16 อันนะครับนะโอ้โห16 อันเลยนะอีกโอ้ ผมได้กล่องศพมาด้วยทุกคน 16 แล้วก็บวกอีกโอ้โหเยอะนะทุกคนนี่ประมาณตาหนึ่งก็คือผมได้มาประมาณ 20 เลยนะทุกคนไม่ใช่ตาหนึ่งแหละ10 กล่องก็คือผมได้มาประมาณ 20 โทเค็นเลยนะ แล้วแถมผมยังได้เป็นกล่องศพด้วยนะ เดี๋ยวผมขอดูให้ดูดีกว่า เฮ้ยคูปอง Diamond Royale รับเพื่อกล่อง Diamond คุณรับสิทธิพิเศษอะไรทุกคน คืออะไรทุกคนช่างมันเถอะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าสวยหรือเปล่าจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วแหละแต่ก็แบบสวยมากๆเลยนะครับกล่องดวงใจใหม่นั่นเองนี่ครับนี่เป็น Volcanic Blaze นั่นเองนะครับในโคตรสวยบอกเลยว่าแบบเฮ้ยนี่เห็นไหมทุกคนเอฟเฟกต์นี่แบบโคตรเท่เลยแบบมีแบบไฟออกมาเป็นเหมือนลาวาภูเขาไฟนั่นเองนะครับผมนะก็ผมรู้สึกว่าสุ่มครั้งแรกก็คือออกเลยแหละสุ่มเป็น10กล่องก็คือน่าจะออกเลยแหละออกง่ายๆมากสำหรับ กล่องตัวนี้นะครับผมนะก็คือหมดไป190 diamond แล้วนะเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดีกว่าว่าแบบเผื่อแบบบางคนเนี่ยอยากลองดูกิจกรรมตัวนี้เป็นสายฟรีแบบเฮ้ยเสียดายเพชรว่ะถ้าแบบเราจะลองสุ่มจริงๆเราต้องเสียเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับนะเมื่อกี้190เพชรละเรามีโทเค็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราไปดูดีกว่านะ ขาดอีกโทเค็นเท่าไหร่นะ26เลยนะทุกคนผมก็ขาดอีกประมาณ60เกือบ60นะทุกคนประมาณ54นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวสุ่มต่อดีกว่า ก็คือได้26ก็ถือว่าเยอะนะทุกคนโอเคสุ่มต่อไปเลยดีกว่าแม็กไปปุ๊บ จัดไปทุกคนได้มาก็เยอะอยู่นะนี่ จัดไปทุกคนก็คือ190ไป ปุ๊บ จัดไปอีก10กล่องปุ๊บปุ๊บ193ครั้งแล้วนะครับผมนะก็ประมาณ600 600ลบ30ก็ประมาณ570นั่นเองนะครับนะ570แล้วนะ570เพชรแล้วนะก็คือเกินงบที่เราเติมมาแล้วนะก็คืองบเราเติมก็คือ520เพชรนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้แพ็ค diamond สุดคุ้มก็คือ520เพชรสมมติใครที่แบบเป็นสายฟรีแล้วก็อยากลองเติมกิจกรรมตัวนี้ก็คือได้มา520เพชรเมื่อกี้ผมลองไปแล้ว570เพชรแล้วนะทุกคนผมมาดูดีกว่าว่าผมได้ครบหรือยังแต่แน่นอนเลยผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะสุ่มได้เป็นกล่องศพแน่นอนเลยผมคิดว่าน่าจะออกง่ายนะสำหรับกล่องศพนะทุกคนเอ้ยผมได้มา60 62แล้วนะทุกคนขาดแค่20ผมคิดว่าผมสุ่มแค่อีก10กล่องเท่านั้นผมก็น่าจะได้ครบแล้วแหละเดี๋ยวลองดูดีกว่านะ จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าปุ๊บ จัดไปปุ๊บ ได้ไหมเฮ้ย ได้กระทะมาด้วย เฮ้ย ดวงดีเกินทุกคนได้กระทะมาด้วยแล้วก็ผมก็ไม่ต้อง เก็บโทเค็นไปแลกให้เสียเวลาอีกนะทุกคนเอ้ยเอาเรื่องนะทุกคนผมได้กระทะมาแล้วทุกคนผมก็ขอแบบเอาแค่ไอวอลเท่านั้นแหละ ผมได้มา78แล้วสุ่มอีกนิดเดียวผมก็จะได้แล้วแหละมาดูกระทะของก่อนเรากันก่อนเลยนะกระทะมาอีกแล้วนะเนาะเพิ่งเสียไปหยกๆนะครับผมนะกระทะสีนี้มาอีกแล้วนะครับมันเป็นแผน Volcanic Fury นั่นเองนะครับผมนะโคตรสวยนี่ ก็แบบเท่ไปอีกแบบเลยนะครับนะเป็นแบบเซตไฟนรกหรือเปล่า <laughs> ครับผมก็เดี๋ยว ขาดอีก2โทเค็นเท่านั้นเองผมก็ขอสุ่มแค่กล่องเดียวเท่านั้นแหละผมก็ขอแค่กล่องเดียวนะครับผมนะมาดูดีกว่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าผมเสียไปเท่าไหร่นะปุ๊บ จัดไปทุกคนได้มา1โทเค็นอีก1โทเค็นไปอีกกล่องอีก1กล่องไปปุ๊บ จัดไปทุกคนครบเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ผมเสียไปทั้งหมดผมสุ่มไปประมาณ 4 ครั้งใช่ไหมทุกคนประมาณ 4 ครั้งก็ประมาณครั้งละ2 200 2 4 4 2 8 4 2 8 แล้วก็ลบอีก 40 ก็คือประมาณ 760 เพชรนะครับผมนะแล้วก็อีก 40 เมื่อกี้ก็คือประมาณ800 เพชรนะครับผมนะผมก็ได้มาทั้งกระทะแต่ก็ได้มาทั้งกล่องศพแล้วก็ได้แบบเกือบครบเลยแหละ ประมาณเกือบไม่ถึง1,000เพชรด้วยซ้ำนะครับนะผมก็ได้มาครบเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น ice wall เป็นกระทะนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นกล่องศพนะ ไม่ถึง 800 เพชรครับผมก็งบประมาณนี้เลยนะครับผมนะผมมั่นใจเลยนะครับผมนะก็มันอยู่ที่ดวงกันด้วยแหละบางคนก็อาจจะแบบสุ่มนิดเดียวก็ออกกระทะและสุ่มนิดเดียวก็อาจจะออก ice wall แล้วนะครับผมนะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแหละ แต่ผมคำนวณให้ก่อนถ้าแบบใครแบบดวงแย่ๆหรือว่าดวงประมาณผมนะก็ผมถือว่าผมไม่ได้ดวงแย่นะก็คือได้มาถือว่าง่ายใช้ได้เลยนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรม Fire Bomb นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมจะขอแลก ice wall ไปเลยดีกว่านะครับผมนี่ เป็นไงทุกคนนี่เป็นกำแพง Volcanic Fury เหมือนเดิมเลยนะครับนะชื่อเดียวกันเลย โอเคนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับนะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเข้าร่วมกันได้นะบอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้ไม่ใช่ของสายฟรีนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกันด้วยสำหรับกิจกรรมตัวนี้แล้วก็อย่าลืมไปเติมเพชรกันด้วยนะสำหรับกิจกรรมแพ็คสุดคุ้ม diamond เองนะครับผมนะก็ใครที่ diamond น้อยก็น่าจะโชคดีไปนะใครที่แบบว่าได้ไปสุ่มของเกลือมาแล้วก่อนหน้านี้ก็แบบเหลือเพชรน้อยก็น่าจะดีไปนะก็ตอนนี้ก็คือผมก็ไม่ได้เติมนะครับนะก็เพชรผมเหลือเยอะเกินก็มันน่าจะไม่คุ้มนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ ice wall ของผมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูเผื่อบางคนแบบอยากจัดแล้วก็อยากดูนะว่า ice wall เป็นยังไงนี่ สวยนะทุกคนนี่ก็เท่อยู่ใช้ได้เลยนะครับผมนะก็สามารถไปจัดกันได้แล้วนะครับผมนะก็เป็นไงบ้างครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะมาสุ่มให้ดูแล้วก็บอกวิธีการหาโทเค็นใหม่นั่นเองนะครับมันเป็นโทเค็นไฟนั่นเอง คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วแหละ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย